อาฟังเถิดจากเมตไนนยขอหองปกของข,องของ้อหลกหลานเลยนัโมตัสสะพระภะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัโมตัสสะพระภะวะโตอระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสัสสะย์อุเชลาธรรมาอะกุเชลาธรรมาอภพยาะตาธรรมะเจี๊ย ณบัดนี้จะไร้อธิบายในผุกสนกรรมและอพุศนกรรมของมนุษย์ทั้งหลายของเปรตทั้งหลายที่วนเวียนตายเกิดในโลกอยู่ในเวลาบัตนี้ผูท,ที่เกิดเป็นมนุษย์แล้ว สะสมบุญกุศลคือตุลาธรรมบุคคลนั้นความดีนำไปสู่ความสุขเป็นเทวบุตรและเป็นเทวดาอทุชรลาธรรมมาบุคคลผู้สะสมบาปกรรมความทุ่ตัวของเรา นี้จะเรื่องความมืดอ,อยู่จนตลอดกั่นไปเมื่อน,นี้จากโลกอันนี้ไปแล้วต้องไปสู่หลุมนรกเป็นที่อยู่ของตนตลอดกันไปอัพยาคชาธรรม,มานอนหลับแล้วบุญก็ไม่เกิดบาปก็ไม่เกิด เปรตผีทั้งหลายที่อกุศลกำมันบกบางในแล้วมารักทานก็ได้รับผลแห่งความทุกขของตนตลอดไปเปรตผีทั้งหลายบาปกรรมยังหนักหนาไม่สามารถ ความดีที่เขาอุทิศให้จะได้เป็นผลประโยชน์ให้เกชีวิตของตอนหาไม่มีนี่จะเรื่องความทุกข์อยู่จนตลอดกันไปอันนี้สันเรกว่าเมื่อเป็นมนุษย์จะสมความทุ่มมันแรงกล้าทันหนักเลยเมื่อเป็นเปรตเป็นผีแล้ว มนุษย์ทั้งหลายอุทิศก็ไม่เป็นผลความดีเกิดขึ้นให้กกบตนของตนมี้จะเรื่องสวยความฟุข์ของตนผู้จนตลอดไปอันนี้ให้เราทุกคนจงถิดนึกตัวมนุษย์คนเราทุกทุกคนที่มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วในเวลาบัดเสียนี้ ความมีบันจนบัน์ดาลในชีวิตของตนยึดรูปและผิวพรรณนนะศึกสวยงดงามสองตนของตนไม่เป็นทายาโลูกากักันใดสามตนของตนอายุยืนยาวไปได้ตามตัวระยะเละกสมัย มีจนทงจนนั่นเองมีทัพมีทัพถึงเท่าของเองินทองการกินอยู่สบายสุขและมีพัรพวกเพื่อนฝงทั้งลานยินดีพอ,อใจไม่มีใครอันตรายก็ตการใดไม่มีใครมาเปียนอิจฉาก็ตการใดๆ <c oughs> อันนี้เป็นเรว่า มาเป็นมนุษย์แล้วความดีอํานวยผลถ้าได้รับความความสุขความสบายในชีวิตของตนมีะให้เราทุกคนจงสึกนึกว่าตัวของเรา <c oughs> ทุกทุกคนที่การเกิดมาในโลกการทำความดีกับความชั่วของตน ตั้งแต่เราเป็นเด็กคนหนุ่มจนตลอดจนเป็นคนเฒ้าคนเกน่ความดีกับความชั่วทั้งสองนั่นเองอะไรที่มันมากกว่ากันอะไรที่มันหนักหนากว่ากันให้เราพิจารณาในตัวจบของทุกคนจึงเยรู้จะ,ะจได้ทันทีว่าตัวของเราอนาคตต่อไปเบิองนา จะได้เกิดอยู่ในโลกเนื่งเกิดเป็นเปรตสวยความทุกข์อย่างไรสองเกิดเป็นมนุษย์สวยความทุกข์ทุกประการใหสามเกิดเป็นสัตว์สิ่งมีชีวาตเราเราจะได้รับความดีความชั่วอย่างไหนให้ทุกอ่มานในตัวเจ้าของที่ตัวของเรานั่นเอง ะได้ไปเป็นเทวบุตรหรือเป็นเทวดาัการไหนไหนใหเราทุกคนจงเข้าใจว่าตนของตนเกิดมาในโลกภะสมสมบัติความดีและความชั่วอะไรให้แกจิตของตนอยู่ในชีวิตวันเดียวนี้บัรเดียนนี้ตัวของเราในวันนี้เป็นวันที่เราจบจงเสียชนา ตองการที่ทำบุญหาพกเปรตกผี้โชกญาติที่น้องเพื่อนผุ้งในอเนกชาตายแล้วในโลกตายแล้วจากมนุษย์ได้เป็นเปรตเล่ยอนสัญจรอยู่ในโลกของการใดใดหรือสวยความทุกข์ประการใดใดญาติพี่น้องก็มีเมตตา เพราะได้สดับรับฟังในธรรมะของบัณพิตถึงองค์พทธเจ้าที่ได้วางไว้แล้วก็การใดๆเป็นตัวอย่างพวกเราเปรตทยาพินิจสารต่างแต้พระเจ้าพุทธะมาถึงพระเจ้าอุปสุพระเจ้าสุขีพระเจ้าอุปภูพระเจ้าภูภูสันโธพระเจ้าโกมาคมโนพระเจ้ากัสสปโพสโม จึ ập, งาาาดาาได้หลับในการอุทิศของพระมหาิศ์เมืองราชทฤกพยาพิจิสารนังด้คนทุกคนไปในความทุกประการใดจะได้ชคเฉวหงหาเกิดต่อไปภัายาหนาเกิดมาแล้วจะเพิ่มความดีอีกหรือจะเพิ่มความชั่วให้ตเ,เราทุกคนสนึกนึก ตัวของเราทุกคนในเวลาแบดเดียวนี้ที่ชุดติดมาแล้วจากสวรรค์เราคิดอ่านอย่างไรเึงไม่มาเกิดในโลกก็ต้องใจว่าจะมาสร้างบำเพ็ญกองการสุศนให้เป็นบุญสุศนแรงกล้าจนสามารถจะได้สำเร็จมาผลต่อไปภายข้างหน้าจังไม่พุ่งพากันเห ลาจากสวรรค์ลงมาเกิดเป็นมนุษย์จะสร้งงางกองการความดีของตอนต่อไปลงมาแล้วเป็นอะไรกันแล้วลืมข้าถึงเล่าดีที่สุดถ้าสุขันตาดีที่สุดข้าสิงเจดีที่สุดถ้าเล่นการทัานสน,น,นุกสนานอยู่ตามสบายใจ ข้าเล่นอะไรทุกอย่างในโลกเสียนี้ข่ามีร่างกายแล้วจะทำอะไรก็ทำได้ตามความพอใจของตนอันนี้จะให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าตนของตนทุกคนในเวลาบัดเดียวนี้จุดติมาเพื่อต้องการเพิ่มเติมบุญกุศลให้กับจิตของตน ทำไมมันยังลุมเหลือเงมงททนาไงคำชี้ในดีให้เกิดบาปก,กันความทั่วให้สกิดจึตของตนหน้าที่มันก็ต้องจะไปสู่นรกของตนเป็นที่ไปเป็นแน่แม่ให้เราทุกคนจงทิพอ่านตัวเจ้าของในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ตนของตนนั่นเองที่เกิดเป็นมนุษย์แล้ว รู้จักได้ผลประโยชน์ความดีหรือความชั่วกับการทุกข์ระยะอยู่เสมอสิ่งนี้ในชีวิตของตนอยู่ตลอดมาทำไมยังไม่พักผ่อนทำไมยังไม่ตั้งใจทำไมยังไม่คิดอ่านทำไมยังไม่สะสมทำไมจนของตนยังละเมอจนของตนลุ่มหลงอะไรกันไป ไม่ใช like like ่ขวัญนะอย่างนี้นะตัวของเราแปลว่าเป็นมนุษย์ตื่นมาแล้วรู้สึกตัวมีอยู่ในร่างกายของตนคนเรื่องความดีศาสนาธรรมะของพุทธะยังมีอยู่ในโลกหนึ่งสิห้าองสิแปดสามชิสิบสี่ิสองอยยี่สิบเจ็ดห้าสินอกพระปาติโม หกถิงอภิสม,มาจารย์สามพันหรอยตัวอันนี้แปลว่าเป็นถิดของที่พุทธเจ้าทรงบัญญัติกดเกีย์ที่รักษาไม่ให้ภัยพันตรลายเกิดขึ้นแก่มนมุษย์ผู้เกิดมาในโลกสองตัวของเราได้สดับรับฟังบาปผาผาถา,า,า,าที่พุทธเจ้าที่วางไว้แล้ว ที่บอกหนทางไปสู่สวรรค์ที่บอกหนทางไปสู่นรกที่บอกหนทางไปส็นมนุษย์ที่บอกหนทางไปเป็นเปรตเป็นผีที่บอกหนทางไปเป,นนป็นสัตว์เอือสารทั้งหลายยังไม่คิดไม่อ่านกันแล้วในชีวิตของตนอันนี้พนเพียกว่าตัวของเราเป็นคนในตั้งใจเพิ่มเติม ความดีต่อไปหน้าที่ดีวของเราจะได้เกิดในโลกอันนี้ติดต่อไปยืดยาวไปที่สุดกว่าเราจะได้ทนทุกข์นภัยแปลว่าจะผ่านภพปัจจุบ in ันเจี่ร้อยสิบพันจินงจิ่เสียนเราที่จะทนทุกข์นภัยตายและเกิดในโลกก็ใช่เป็นมนุษย์อย่างเดียวเป็นสัตว์เป็นเกิดเป็นสืเป็นมนุษย์ เป็นเทวดาเป็นไฟเปลียนมาอยู่จนตลอดกันไฟเหมือนกับมือของเราเดี๋ยวหงายขึ้นมาเดี๋ยวก็คว่ำมือลงไฟนี่ให้เราทุกคนจงเข้าใจว่าการเกิดของพวกเราชีวิตที่คว่ำมืออันนั้นแปลว่าเราไม่คิดอ่านสะสมสมบัติความดีกับการในในนั่นเอง นิจนาชีวกุมนาลงสูนรกกันไปถึงแน่อันบุคคลหายมือขึ้นมานั้นบุคคลนั้นแปลว่าตั้งใจเขาพยายามให้ความดีเกิดขึ้นให้จิตของเขานี่จะให้เาทุกคนจงคิดอ่านพิจารณาตนของตนทุกคนในชีวิตวัตถุ หน้าที um um. ad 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 ่ของพวกเรายังจะได้รับผลประโยชน์ความดีกันอื่ต่อไปได้ยลยหลายสิ่งเพราะชีวิตของเรายังยั่งยืนถาวอนเราทุกคนคนคิดอ่านพิจารณาตนของตนจึงจะเป็นผลประโยชน์ความสุขของตนต่อไปไปต่อหน้าเพราะฉะนั้นที่อาจมาได้อธิบายยือเสื่อย่ากที่น้องทั้งหลาย ทุกชะลาธรรมาอาคุชะลาธรรมาอัพยากตาธรรมามนุษย์เกิดมาแล้วบุคคลทุก,กิดนี่จะทำความกู์คืออาคุชะลาทาุกอภิชะลาธรรมาแปลวา่าบาปกรรมที่อยู่ตลอดไปสิ่งนี้บุคคลทุกปุกชะลาธรรมาเขาบุญกุศลเพิ่มเติมอยู่ตลอดไป เขาจะได้รับผลความสุกตลอดไปในชีวิตที่การเกิดมาในโลกอัพยากตตาทำมาตัวเรานอนหลับทุกคืนทุกวันทุกคืนทุกปีทุกเกือนเรานอนอยู่ทุกวันไม่ได้ขาดหลับแล้วไม่บุญไม่เกิดหลับแล้วบาปไม่เกิดหลับแล้วแปลว่าเป็นอัพยากตตา ไม่มีเกิดบุญเกิดบาปประการใดอันนั้นเรียกว่าพักผ่อนร่างกายพักผ่อนจิตให้เกิดความดีความชั่วประการใดใดวันเดียวนี้เป็นมนุษย์แล้วให้คิดอ่านให้ดีจะเพิ่มความดีหรือจะเพิ่มความชั่วให้ตัวเราทุกคนนรกไม่เต็มสวรรค์ไม่เต็มไว้เถอะ จะไปทางไหนไปได้ตามความพอใจของตนเพราะฉะนั้นธรรมะของพุทธะที่บอกอย่างนี้ให้เราทุกคนจงตั้งใจผงตนเถิดในชีวิตของตนจึงจะเป็นผลประโยชน์ความสุขในการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาที่อาตมาในแสดงพิจารณาที่แสดงให้ลูกหลานญาติน้องทุกคน อายุวัตตะกูธนวัตตะูกชีววัตตะกูยศวัตตะโกภารวัตตะโกวันวัตตะโกทุขวัตตะโกโหตุสัพพะอาอายุวัตตะตาธนวัตตะตาชีววัตตะตายศวัตตะตาปารวัตตะตาวันวัตตะตาสุขวัตตะตาโหตุสัพพะอาอายุวันโอสุขังภะยัง ใน,นดานียมายังพันเตอภุดจามะหุกิจยะมายังภูงกรณียา